ก็สวัสดีครับผมก็ช่องขูดหินปูนก็กลับมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ก็ต่อจากคลิปเอ่อที่แล้วนะครับผม พูดนะอุ้ยหนาครับ หลุดออกป๊าดตัวหลุดออก อืม สุดยอดเลย ก็อาจจะเป็น คล้ายๆว่า เขาอาจจะเป็นคนเป็นคนดอยหรือว่าเป็นคนป่าสินะครับอ่าอยู่ในประเทศนั้นๆนะอยู่ในประเทศนั้นๆนะครับแล้วก็อาจจะบ่เข้าเข้าบ่ถึงแปรงสีฟันยาสีฟันเนี่ยอาจจะบ่ได้แปรงฟันเนี่ยครับ อาจจะอาจจะบ่เป็นคนในเมืองนะหรืออาจจะคนในเมืองก็เป็นไปได้หรือว่าจั่งใดท่านผู้ชมลองคอมเมนต์มาเบิ่งนะครับว่า เป็นคนเมืองหรือเป็นคนดอยหรือว่าเป็นคนป่าที่บ่เคยแปรงฟัน คิดว่า ก็เลย ก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งนะครับผมก็บ่มีข้อมูลนะก็เอาคลิป เข้ามาแล้วก็มาให้พี่น้องชมนะครับ อืมก็ดีไปขออนุญาตเขาอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปจากญี่ปุ่นนะครับพี่น้องนี่ครับ ก็ท่านผู้ชมลองคอมเมนต์เบิ่งว่ามันเป็น คนป่าหรือว่าคน ดอยหรือว่าคนในเมืองนะครับเป็นคนในเมืองที่ ขี้แขวหนาปานนี้คือที่โอ้คือที่บ่ดูแลตัวเองคักเนาะ พูดนะโอ้ยมึงเนี่ย เบิ่งสมมุติถ้าหลุดออกพูดนะ โอ้ย <laughs> สะใจอีหลีวะรัดใจขนาดเลย พูดนะ หมอก็ขูดดีคักเด้มืออาชีพขนาดเลยคุณหมอก็ได้ ขูดพูดนะ อืมอันนี้ก็เป็นฟันข้างหน้าเลย นี่พูดนะเหลืองดีครับ อืมสกปรกแท้ พูดนะ พูดนะ เหลืองดีครับพูดนะ พูดนะเลือดแตกออกอะโอ้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมเด้อสิหาคลิปมาให้มึงเพิ่มเรื่อยๆครับ